ด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ Nightworriorsword วันนี้ก็จะมาเล่นFIFA 14นะครับ เล่น demo นะครับที่มีตังค์ซื้อของแท้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ของแท้หรอก มันเป็น demo นะครับ ของแท้ demo มันก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับ ก็จะมาโชว์ความกากของผมเองนะครับ เล่นแม่ง อะไรวะ Pro Instinct อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกครับ กดแม่งเลย ก็ กดแม่งให้หมด อะไร อันนี้ครับ <coughs> ทีมอะไรดีครับ ผมเหรอ ผมเนี่ยไม่มีทีมอะไรวะมีปารีส เดี๋ยว หาค่าเยอะ ผมชอบบาร์เซโลนาแล้วนะ ผมชอบบาร์เซโลนานะครับ ก็ ทีมอะไรดีว่า อันนี้เป็นตัว demo นะฮะ ไม่ใช่ตัวแท้ไอ้ดอร์ทมุนด์ ลองดู ครับ ครับเอาแล้วโปรโมโปรไหม game setting อะไรไหม semi-pro ช่างแม่งครับ ผมกากครับ จบ รอสักครู่นะฮะ อันนี้ผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะฮะ ก็อาจจะไม่ชัด ผมเล่นไม่เป็น เล่นไงวะ Hit option button to play อ๋อ กด โอเค
Welcome to EA Sports live coverage of this friendly.
ผมเป็นเบอร์เอ้ย เล่นไงวะ เฮ้ยเตะแม่
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
ง เอาชิบหาย ปุ่มอะไรเป็นปุ่มเลย เนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้ว
Welcome everyone, I'm Martin Tyler, he's Alan Smith, and we're going to talk about this match today from the commentary position.
ตัวอยู่ไหนวะ แม่ง เล่นไงวะเดี๋ยว เอ
Hi there, Martin.
้ ย ต้องแย่งบอล
Yeah, expecting big things here.
ต้องแย่งบอล
There's a great atmosphere.
ฮึบ แย่ง โอ้โห เอ้ยเอ้ยอะโทษเกมครับ
Our match today,
ไม่ใช่ละ ทุย
Barcelona, they are up against Borussia Dortmund.
โอ้โห เฮ้ย แย่งมาแล้วไปใครวะ
He's won possession.
เดี๋ยวชาวีไปแย่งบอล นั่นน่ะส่งไป โอ้โห
Dobroslav
เปโดรอ่าน
Skura
ถูกปะวะ
is in charge of this game.
ผมแม่งไม่ได้ดูนานแล้ว บอลเนี่ย
Xavi.
ปึ๊บ
Now Messi.
ใครวะ เมสซี่ เฮ้ย เนย์ม่าร์ใช่ปะวะ
Oh, it has to be!
โอ้โห มันก็ไม่น่าหรอก
Too early, offside.
จบไป ดอร์ทมุนด์กับบาร์เซโลนาครับ ซึ่งฝีมือผมเนี่ยก็เป็นศูนย์ครับ
Subasic. Lewandowski.
เลวานดอฟสกี้อันนี้เป็นตัว
Robert Lewandowski.
demo นะ ไม่ใช่ตัว เต็ม
Track him down.
ตัวเต็ม 2,500 นะ โอ้โห แพงฝ่าย เฮ้ย ทรง
Lionel Messi.
ไปดู
Pedro.
ฮึบ ไป มีค่าอะไรไหมสมบูรณ์ชิบหาย
Wasted possession.
ไม
Sven Bender.
่ แย่งมาได้แล้ว ไป เมสซี่
It's Messi.
ฮึบ
Great opportunity.
ลูกนี้ ลูกนี้ โอ้ย ไม่ทัน
That was a chance really to get the counter-attack really working,
โอ้ อะไรวะ อด โอ้โห
and the defenders have
เมื่อกี้ครับ เสียโอกาสนะ
got possession now, and they've snuffed it out well.
ฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแย่ง แย่ง โอ้โห
That's a great interception.
ฮึบ เอ้า
Barcelona always expect to win,
อะไรวะ ไปช่างแม่งที
but they know this won't be easy. Robert Lewandowski is adjudged offside.
เตะแม่ง โอ้โห ไปไหนวะ <laughs> รับไม่ได้
So this will be a goal kick.
อืม ไอ้ส่วนใกล้นี่เสร็จผมมงติดใครว่าปีเก้ ฮึบปีเก้ในทีมเรา เฮ้ยปีเก้ยัง
Trying to get possession here is Piqué.
ได้แล้วโอ้โห เปโดรนะฮะอ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้ต้อง
Presented possession to the opposition now.
ขออภัยด้วยนะครับ
Gundogan.
ใครวะชาวี่
Marco Reus.
มาคร้อย โอ้ส่งคืน เฮ้ยเร็วเร็ว เดี๋ยวเข้าโกตัวเองนะ
Barcelona striving to get into their stride here.
เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว วิ่งไม่ทันไม่ เออ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสกัดไปสกัดสกัดไม่ทัน
Marcel Schmelzer.
ชาวี่สกัดไว้ลูกนี้
Good position. They've worked this attack very well
โอ้โหชิบหายแล้วโดน ยิง
to quite a dangerous position now.
ชิบหายแล้วโดน ยิง
Great opportunity.
โอ้ my god โอ้ my god
They feel good about that. A really strong and clean tackle.
โอ้ยอะไรวะ เตะโอ้ นี่ผมเล่นตัว demo นะต้องขอย้ำอีกทีว่า demo ครับตัวเต็มไม่มีตังค์ซื้อครับ
And then he went, just diverted it away. Gundogan.
เอ้ยเอ้ยเหนียวแย่งแย่งแย่ง
Marco Reus.
เฮ้ยแม่งยิงงี้เลยเหรอวะเข้าก็ชิบหายเลยครับ มันต่อวอลไปเลย ฮึบ อะไรวะ เฮ้ยสกัดเข้าไป ผมเล่นเสียบ
Marcel
ไอ้สัตว์
Schmelzer.
ดีวะดีวะ เฮ้ยโอ้ไม่ออกเลย
Pedro. Gundogan.
เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยสกัดสกัด ไป
Well, we're halfway through,
โอ้จบครึ่งแรกนะฮะ
and we haven't yet got a goal to bring to you. 0-0 at half-time.
ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
Well, we always enjoy the game, whatever the circumstances are, but
พอดีใช้กล้องมือถือถ่ายนะ ครับกด มีโก
I think the supporters here are
1-0อะไรวะ
entitled to feel a little disappointed with what we've seen to this point.
ช็อต โอกาส professional โอ้ช่าง แม่ง
Yeah, pay a lot of money for the tickets, don't they? And they would have expected better today.
rematch resume
That's
resume ครับผมอ่านไม่ออกถ้าเลวันดอฟสกี้
Change of ends, and the second half is underway.
รู้จักอยู่ นะ ก็ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อันนั้นน่ะแน่เล่นท่าด้วยนะ อะไรหรอมึงเล่นท่าใช่ไหม
Came in with a challenge and the ball broke free.
เอา ชิบหาย ไอชิบหาย เฮ้ยแล้วตัวผมอยู่ไหนเนี่ยใครวะเมสซี่ เฮ้ยเอ้ยมองโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยเล่นท่าครับเล่นท่าไม่รู้ผมขอเล่นท่าไว้ก่อน
Break maybe from Barcelona.
โอ้ยช้า นิดเดียวนะ เฮ้ยสกัดแย่ง
Blaszczykowski. Robert Lewandowski.
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ ล้ำหน้านะ
Oh, trying to get clear, but he's offside.
ใครวะมาเชลโน่
It's an opportunity for the substitute to really make himself a hero here.
เปิดไปแล้ว โอ้เปิดไกล โพส
Game is level.
ไม่ทันไม่ทัน
Can he be the man
วายเดนเฟลเลอ
to instigate his team going in front?
ร์ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยอีกรอบนึงนะ อะไรวะอะไรวะอะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ เสียงหน่อย สูงหน่อยเอ้ยมงโอ้ยโอ้ยล้ม เฮ้ยนี่นะนี่เอ้ยอะไรวะเร็วกว่าแล้วมันได้เปรียบ
It's Messi.
ทรงเอาล้ำหน้าไหมไม่ล้ำด้วยเฮ้ยโอ้โห
Pedro. And the defender marshals him out of play.
เตะออก
Good work.
ผมนี่พลาดนะครับบอกแล้ว ยากนะครับที่จะทำประตู
Hummels.
คือแบบ ไม่มาลองมันไม่รู้อะไรประมาณนี้
Oh, he's away beyond the slide tackle.
ไปเสียบ เสียบแม่งเล่นไม่เป็นเฮ้ย
Marco Reus.
ถ้าผมเสียบเยอะนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าพี่ผมเนี่ยผมเคยเล่นฟีฟ่าอยู่ครั้งหนึ่งครับ ที่ฟีฟ่าหรืออะไรไม่รู้พี่ผมแม่งสอนแค่เสียบอะยิงอะไรแม่งไม่สอนเลยครับ ผมก็เลยแบบติดนิสัย ตั้งแต่นั้นมาครับ
Now Messi.
เอ้ยโอ้โหเฮ้ยหลบหลบ
Real individual inspiration here.
หลุดหลุดลูกนี้ลูกนี้เป็นประตู
He's in a goal.
เป็นประตูโอ้โห
Oh,
เรียบร้อยครับบาร์เซโลนา
beautifully placed into the corner of the net.
1-0ครับโดยใครวะแท็กซี่ เย
Well, we love watching this. The defenders hate seeing this.
้
Lionel Messi in full cry.
Wow, it's glorious dribble, isn't it? Stays so close to his body as he dribbles in and out. It's just wonderful to see.
ต่อต่อต่อ
And the score is 1-0.
เฮ้ยเสียบเล่นเสียบอย่าง เดียว
Onto the attack now. And the defender tidies that up.
ไป โอ้ยขาไม่ถึง
Nuri Sahin.
เฮ้ยใครวะ แลซี่โคสกี้ทันวะ ทันผมวะนั่นนั่น อย่าออกนะเว้ย ยากแล้วเนี่ยกว่า ทำประตู
But now Iniesta.
จะทำประตูอินเนต้าครับ ไปใครวะเนมา หลุด หลุดหลุดลูกนี้หลุด หลุดหลุดหลุดเอ้ยโอ้
No change
โหนิดเดียว
on the scoreline. Barcelona still a goal to the good.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Gundogan.
คนเดียวกันคนแก่นครับ
Nuri Sahin.
ไป
Well, just over 84 minutes gone.
เปโดรไป
6 minutes left on my watch.
โอ้โหติดเท้านะ
Play it back to the goalkeeper, Weidenfeller.
เตะเตะมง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  เมสซี่ เอ้าเปโดรนี่หว่าพูดผิด ชาวี
That's neatly done.
มาเชโลโน่มาเชโลโน่สกัดไว้ลูกนั้น สวย
Tackle here. Can he turn away from the challenge here?
เสียบ อย่านุ้ยเนม่า ลูกหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยครับหลุดไหม เนม่าครับใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์โอ้ย
Kevin Grosskreutz.
โอ้ยนิดเดียวนะ
Gundogan.
หมดเวลาครับ
And the referee has now called the halt.
โอเค ครับสำหรับเดี๋ยวนึงอ๋อยังถอดเจ็บนะสำหรับคลิป นี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
Well, they've got their whole package here, haven't they?
ขอบคุณครับ
They put this game.